สวัสดีครับพี่ชันชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับบิว
ผมบิวพงษ์พิพัฒน์ครับ หรือบิวเดอะสตาร์ครับ ก็โอ้โหสองปีนะเราไม่ได้เจอกัน
สองปีสองปี
พี่ชันชัยนะครับ ก็ช่วยดูแลบ้านผมนะครับ บ้านผมต่อเติมมาใหม่ก็
<laughs>
ฝั่งนี้นะฮะทั้งหลังเลยทั้งสองชั้นนะฮะแล้วก็กระจกทั้งบ้านเลยนะครับ ซึ่งได้พี่ชันชัยดูแลเรื่องกระจก แล้วก็ผ้า มุ้งจีบ
อ่ามุ้งจีบด้วยใช่
มุ้งจีบ แล้วก็ ทั้งหลังเลย รวมไปจนถึงต่อเติมทั้งหมดก็
ฮะ
งานของพี่ชันชัยทั้งหมดเลย วันนี้เรา
อ่าครับผม
จะพาไปดูงานของพี่ชันชัยหน่อยนะครับ ว่าหลังจากผ่านมาเป็นเวลาสองปีแล้ว ผลงานยังเป็นยังไงยังสวยงามเหมือนเดิมหรือเปล่าตามเข้ามาดูเลยครับผม
ใช่แล้วครับ อ่าโอเคไปเลยฮะ
ครับ
กระจกเรียบร้อยดีนะครับ
กระจกเรียบร้อยดีนะครับ แล้วก็นี่
นะ นี่ฮะ
ใช้ทุกวันครับ
ใช้ทุกวันโอเค
มุ้งจีบครับ ญาติญาติมาจากต่างจังหวัดไม่เคยเห็นบอกว่าโอ้โหสวยมากเห็นแล้วอยากจะเอาไป
อ่า
ติดที่บ้านบ้าง
ครับผม
ครับผมงาน
ตัวนี้เป็นรุ่นรางเตี้ยนะครับนะ
อืม
รางจะ เดินเข้าบ้านสะดวกไงครับรางมันจะต่ำมันจะไม่สูงขึ้นมาให้เราเดินเกะกะคนแก่ผู้สูงอายุฮะ
ครับ อ๋อ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็
อันนี้สะดวกสบายฮะบิว
กลางวันช่วงหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ช่วงที่ยุงไม่เยอะมากจนเกินไปผมก็เปิดโล่งไปเลยเพราะว่าตอน
ครับผม
อยากให้บ้านแบบว่ารู้สึกว่าโล่งๆก็ได้แล้วก็มีกันยุงก็ได้ตอนคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมได้เลย
เรามาดูงาน
อ่าข้างในเลยนะฮะโซนในนะฮะ
ตรงนี้กันครับ
บ้านบิวตกแต่งสวยงามนะครับ นะฮะ
เนี่ยครับก็พี่อัญชัยก็มาช่วยเรื่อง กระจกแล้วก็
มาถึงจุดนี้โต๊ะกินข้าวนะครับ
ใช่ครับ
บางคนอาจจะงงนะฮะคืออะไรฮะ
นี่
ซ่อนอยู่ครับนี่คือมุ้งลวดกันยุงนะครับ
นะครับผมเพราะว่า
ครับผม
ข้างหลังก็จะได้มีลมเข้าออกได้เป็น
ใช่ อ่า
สี่ทิศนะครับ
โฟโฟเนาะอ่าคือเวลาเราเก็บเราก็จะดูเรียบร้อยดูไม่เห็นมุ้งลวดเลย
ครับ ใช่ครับ
นะช่องนี้เวลาเก็บงานฮะ
จะไม่รู้จะไม่รู้เลยนึกว่าเป็นกระจกนะฮะนึกว่าเป็นบานกระจก <laughs> ใช่ครับใช่เดี๋ยวบอกนี่เป็นมุ้งลวดก็บางทีก็เปิด
<laughs> นึกว่าเป็นบางกระจกนะฮะบิวก็งงเหมือนกันนะครับ แต่บอกนิดนึงมุ้งลวด
ใช้อยู่ตลอดครับตรงนี้
เพื่อนมางงไหมบิว
ก็เพื่อนก็ไม่รู้นะว่าเป็นกระจก
เพื่อนก็ไม่รู้
<laughs> อันนี้ก็ตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะก็
งงกันใหญ่แล้วฮะ อ่าตอนนี้เพื่อนก็หามุ้งลวดไม่ไม่เจอเหมือนกัน
นี่ครับงาน กันเอาไว้แบบ
อ่าอ่า
ทุกทิศ
เรียบร้อยฮะซ่อนเก็บซ่อนเรียบร้อยหมดตัวนี้ก็รางเตี้ยเหมือนกันครับ รางข้างล่างจะต่ำๆนะครับ ฮะ
ครับ
ก็ลองซูมดูได้ครับผม ฮะ
แล้วก็ฝั่งนี้นะครับเป็นฝั่งที่พี่ยันชัยโอ้โห ช่วยจริงๆเลยเพราะว่า ดูแลให้ทั้งหมดทั้งโซนเลย ที่เติมออกมาจากนอกเหนือจากโครงการนะครับก็เนี่ย มีทั้งกระจกแล้วก็ เซตเอ่อ มุ้งจีบทั้งเซตเลยนะครับกระจกก็
มุ้งจีบนะ
ตอนแรกเราก็ดีไซน์ว่าแบบผมอยากได้ประตูทางเข้าที่กว้างๆหน่อยแต่ว่า อยากจะทำยังไงให้ให้ให้แบบว่าเอ่อประตูเนี่ยเราไม่ต้องแบบ